โอเค สวัสดีครับทุกคนนะฮะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ออกมาแล้วนะ แต่หลังจากที่ พ่น status ไปประมาณ 6-7 status ในวันนี้รวดเดียว ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะ <laughs> ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ คนที่เป็น friend กับเราใน Facebook แล้วก็วันนี้อาจจะ flooding เยอะไปนิดนึงนะฮะ แต่ ผมเชื่อว่าทุกคนนะฮะ ไม่ว่าคุณจะรักรัฐบาลหรือคุณไม่รักรัฐบาลเนี่ยนะฮะ คุณต้องเจ็บปวดเหมือนผมนะฮะ เพราะอะไร เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันมีข่าวนะครับในตั้งแต่ช่วงบ่ายมาแล้วว่า มันมีคนที่ติดเชื้อโควิดนะแล้วก็หลุดรอดนะครับ มาอยู่ในพื้นที่ชุมชน แล้วก็ พูดง่ายๆว่ามันเข้ามาในเมืองนะครับ มีทั้งระยองแล้วก็กรุงเทพพูดง่ายๆว่าวันนี้เราเจอ2เคสใหญ่ๆในครั้งเดียวในวันเดียวเลยอะนะฮะ แล้วตอนนี้เนี่ยในโซเชียลก็แน่นอนว่าตอนนี้ก็ไปถล่มในฝั่งของกองทัพเยอะเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนที่ มีปัญหาเนี่ยก็มาจากอียิปต์ถูกป่ะเป็นทหารอียิปต์นะครับ แล้วก็มาพักที่เมืองไทยแล้วไปทำภารกิจที่เมืองจีน แล้วสุดท้ายก็กลับมาเมืองไทยแล้วปรากฏว่าติดเชื้อโควิดแล้วตอนนี้ก็ไปละนะฮะบินกลับไปประเทศเขาละนะฮะ รู้อีกทีนึงคือเขาก็บอกว่ามีทหารอียิปต์เหล่านี้เนี่ยมา ห้างสรรพสินค้าที่ระยองนะครับ แล้วก็อีกเคสหนึ่งเนี่ยคือ เด็กผู้หญิงอายุ9ขวบนะฮะ ที่น่าจะเป็นลูกทูตหรือว่าเป็นผู้ติดตามทูตแบบพวก VIP ทั้งหลายเนี่ยนะฮะ ก็มาประเทศไทยแล้วก็แน่นอนว่าติดเชื้อโควิดเช่นกัน แล้วตอนนี้ก็อยู่ในคอนโดนะครับเขาไม่บอกชื่อด้วยซ้ำว่าคอนโดอะไรนะฮะแต่เป็นคอนโดที่เขาบอกว่าตอนนี้คือก็ลือกันไปลือกันมาเนี่ยก็อยู่ในย่านที่เขา ว่ากันนะตอนนี้นะฮะก็คือย่านแถวอโศกแถวใจกลางเมืองเลยพูดง่ายๆนะครับคือผมแปลกใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่า สบคเนี่ยบอกว่าอ่ะทุกอย่างจะปลอดภัยทุกอย่างไม่ใช่ความผิดพลาดใครเราไม่ต้องโทษใครเพราะว่ามันเป็นกฎที่เราแบบอาจจะแบบเจอช่องโหว่ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแต่เฮ้ยถามหน่อยเวลามันมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นน่ะในขณะที่พวกคุณเนี่ย ทำแบบพูดอยู่ทุกวันบอกว่าให้ประชาชนอย่ากาดตกคุณคุมเข้มคุณล็อกดาวน์คุณทำให้ทุกอย่างแบบหยุดชะงักชัตดาวน์ทำให้ห้างสรรพสินค้าเดินไม่ได้ทำให้ร้านตัดผมไม่สามารถเปิดทำให้ร้านอาหารเราไม่สามารถนั่งด้วยกันบนโต๊ะเดียวกันได้เราต้องใส่หน้ากากเราต้องทำอะไรหลายอย่างเพื่อที่จะออกไปใช้ชีวิตนะครับโดนคุมเข้มมากมายอย่างนี้เนี่ยนะฮะแล้วถามว่าอยู่ดีๆพวกคุณกลับทำให้กฎเหล่านี้ไม่หลุดเองอ่ะก็คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นกฎที่คุณตั้งแต่สุดท้ายคุณก็ปล่อยนะครับเพราะว่ามันเป็น VIP ไงเพราะว่ามันเป็นคนที่มีอภิสิทธิ์ชนไงแต่ขอโทษทีโควิดเนี่ยมันไม่เลือกอภิสิทธิ์ชนถูกป่ะมันไม่เลือกว่าเขาจะเป็นประชาชนหรือเขาจะเป็น VIP ถูกป่ะแล้วสุดท้ายพอมันเกิดขึ้นเกิดเรื่องขึ้นอย่างเงี้ยคุณก็จะมาล็อกดาวน์อีกรอบนึงเหรออย่างเงี้ยเหรอ นะครับ ผมพูดอย่างนี้ก่อนอันนี้ก่อนที่จะเข้าไปลึกกว่านี้ ไลฟ์ตัวนี้ไม่มีสาระอะไรมากไปกว่านี้นะครับเราจะมาเพื่อที่จะด่าโดยเฉพาะ <laughs> ฉะนั้นใครที่บอกว่าเฮ้ยอย่าด่าเลยนะฮะอย่าด่ารัฐบาลเลยอย่าด่าคนที่เขาคุมกฎเลยไม่มีใครรู้หรอกว่าเราจะผิดพลาดหรือไม่ผิดพลาดคุณก็ออกไปจากไลฟ์นี้ซะนะฮะคุณไม่จำเป็นต้องฟังเลยนะฮะแต่วันนี้ผมจะบอกว่าข้อดีของการที่เราจะต้องออกมาด่าเนี่ยคืออะไรนะครับผมขออนุญาตหยุดสิ่งที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้สักพักหนึ่งนะฮะแล้วก็เราจะมาพูดว่าสำหรับผู้ใหญ่หรือหลายๆคนที่ไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมคนหรือว่าโซเชียลมีเดียหรือว่า Twitter ที่ตอนนี้มันร้อนเป็นไฟเนี่ยทำไมเด็กๆรุ่นใหม่หรือว่าใครหลายคนก็ออกมาด่าเนี่ยเพราะอะไรคุณฟังนะครับคุณฟังเลยตอนนี้เลยนะฮะ ถ้าคุณอยากจะรู้นะ เพราะคนหลายคนเนี่ยมันไม่ไหวแล้วนะฮะไม่ใช่แค่คนรุ่นเรานะไม่ใช่คนรุ่นใหม่อย่างเดียวนะแต่คนรุ่นใหญ่ๆรุ่นที่เขาทำมาหากินเขามี business เขามีธุรกิจต่างๆเนี่ยแล้วเขาจะต้องเดือดร้อนเพราะเคสนี้อีกรอบนึงเนี่ยถามว่าเขาจะโอเคไหมเขาไม่โอเคแน่นอนนะครับ คุณแชร์กันไปเลยนะแชร์กันไปเยอะๆเลยนะวันนี้เราจะมาพูดว่าทำไมการด่าเนี่ยมันถึงช่วยให้อะไรดีขึ้นคุณอาจจะคิดว่าการด่าหรือคนออกมาพูดด่ารัฐบาลด่าสบคด่าบิ๊กแดงด่ากองทัพด่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะมันไม่มีประโยชน์อะไรเนื่องจากมันเป็นอะไรอ่ะมันก็แค่สะใจอะไรเงี้ยโอเคใช่ครับผมยอมรับว่ามันสะใจแต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดแล้วผมอยากให้ทุกคนได้ฟังเนี่ยก็คือว่าการออกมาด่าเนี่ยนะครับคือ มันก็แยกเป็นคำด่าสองอย่างคือด่าด้วยอารมณ์กับด่าด้วยแบบเหตุผลนะเนาะนะฮะแต่ผมเชื่อว่าณวันนี้เนี่ยทั้งอารมณ์และเหตุผลเนี่ยมันค่อนข้างถัวๆกันแล้ว <laughs> นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยถามว่าข้อดีของการออกมาด่าใน บางครั้งหรือตอนนี้แทบจะทุกครั้งแล้วก็ว่าได้เนี่ยเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงนะในประเทศของเราเนี่ยผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ย เราทำตามกฎใช่ไหมโอเคเราต้องทำตามกฎที่เขาตั้งมาให้แต่วันหนึ่งวันว่ากฎมันไม่ work หรือว่าผู้ควบคุมเนี่ยใช้แล้วมันหย่อนยานเนี่ย มันก็ต้องออกมาพูดเพราะถ้าคุณไม่ออกมาพูดอะไรเลยคุณบอกว่าโอเคคุณก็ let go คุณไม่ต้องโทษใครคุณก็ใช้ชีวิตต่อไปอย่างเงี้ยถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปก็คือแปลว่าเรายอมรับกับสภาพกฎกติกาที่มันหละหลวมเรากำลังยอมรับกับสภาพกฎกติกาที่มันสองมาตรฐานเรากำลังยอมรับกับสภาพกติกาที่มันกำลังหย่อนยานและมันไม่ได้ถูกควบคุมแบบใช้จริงๆแล้วมันถูกควบคุมเพราะประชาชนต้องมันเป็นผู้รับผลกรรมอย่างนั้นเหรอนะฮะมันเดือดร้อนเฉพาะในฝั่งประชาชนอย่างเงี้ยเหรอคนที่แบบกักตัวอยู่ต่างประเทศเขาจะบินกลับมาเมืองไทยเขาติดนั่นติดนี่มาไม่ได้แต่ขณะเดียวกันคนที่เป็น VIP คนที่เป็นลูกคนใหญ่คนโตลูกท่านหลานเธออะไรทั้งหลายเนี่ยสามารถบินไปบินมาได้ตามแบบอำเภอใจอย่างนี้เหรอลูกทูตเอยหรือว่าเป็นผู้เจ้าหน้าที่ต่างๆทหารหรืออะไรเงี้ยหน่วยงานต่างๆที่แบบเป็นผู้ควบคุมอ่ะนะฮะแล้วสุดท้ายพอกฎมันแดงขึ้นมาทุกอย่างมันแบบอย่างเงี้ยโรคระบาดเกิดขึ้นอีกระลอกใหม่อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วคนที่จะต้องถูกลงโทษก็จะกลายเป็นประชาชนอีกรอบเหรอใครไม่สแกนไอ้อะไรอะไทยชนะเนี่ยไทยชนะ คุณก็จะเดือดร้อนอย่างเงี้ยเหรอจะต้องโดนจับโดนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะเรารู้สึกว่ามัน เนี่ยนั่นคือสาเหตุเนี่ยครับนั่นคือสาเหตุที่เราต้องออกมาพูดเพราะการที่เราออกมาด่าเนี่ยมันทำให้หมายความว่าผู้ควบคุมกฎหรือว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองหรือว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงไหนเขาจะได้รู้ตัวว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำอยู่มันไม่โอเคนะเราอยู่ในพื้นที่ในประเทศนี้เนี่ยเราทุกคนก็สามารถที่จะพูดได้ว่าอันนี้มันโอเคหรืออันนี้มันไม่โอเค มี status ที่เพิ่งออกมาเมื่อช่วงเย็นที่บอกว่าเฮ้ยเขาดูแลมา5 เดือนอย่างดีนะฮะแต่ว่า พอมาถึงวันนี้เรื่องแดงเกิดขึ้นตุ้มนะฮะ คนก็ออกมาด่าแล้วไอ้ที่5 เดือนทั้งหลายคุณไม่ชมเลยเหรออะไรเงี้ยผมว่ามันคนละตรรกะกันละนะฮะผมรู้สึกว่ามัน โอเคในสิ่งที่มันดีเนี่ยผมว่าสิ่งที่ควรจะต้องชื่นชมเนี่ยคือบุคลากรไทยแพทย์ไทยโรงพยาบาล accessory ต่างๆเนี่ยผมว่าดีนะครับอาจจะชมได้ถึงนิดนึงของฝั่งไอ้บิ๊กตู่เนี่ยก็คืออาจจะเป็นแบบตรงที่ว่าเขายังฟังแบบนายแพทย์กลุ่มนายแพทย์ก่อนที่บ้านเมืองมันจะชิบหายขนาดมากกว่านั้นนะครับในช่วงเดือนมีนาคมถูกป่ะมันก็เลยอาจจะมีการล็อกดาวน์แต่ถามว่าล็อกดาวน์มันเป็นเหตุที่ว่าพอคุณล็อกดาวน์แล้วคุณประกาศพรกฉุกเฉินนานๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไอ้คนที่จะต้องทำมาหากินทำ business ต่างๆมันก็ทำไม่ได้ไง คือมันอาจจะดีในช่วงแรกถูกไหมแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยแล้วยิ่งโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้คือคนมันไม่มีจะกินแล้วคนจะรอ 5,000 จากคุณหรือคุณจะรออะไรต่างๆมาเยียวยาอย่างเงี้ยถามว่าคุณมีระลอก2แล้วคุณจะเอาเงินจากไหนมาล่ะไอ้ที่คุณกู้ไป1 ล้านล้านผมเชื่อว่าคุณก็ไม่พออยู่ดีที่จะเลี้ยงคนไปอีกถึงสิ้นปีนี้หรือว่าถึงสิ้นปีหน้าอย่างนี้เหรอมันไม่ใช่อ่ะ นะฮะฉะนั้นเราจำเป็นต้องออกมาพูดเนี่ยเพื่อที่จะบอกว่ามันไม่โอเคแล้วนะครับและคนทั้งหลายประชาชนทั้งหลายเขาไม่ทนนะฮะเขาไม่ทนแล้วนะฮะเฮ้ยเขามีความอดทนจำกัดนะคุณถามว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ลงถนนกันโอเคเพราะพรกฉุกเฉินเพราะว่าเรากลัวเพราะว่าเราไม่อยากจะติดเชื้อเราอยากจะ social distance เราเห็นใจเราเข้าใจมันไม่ใช่แค่รัฐบาลไทยอย่างเดียวที่โดนแต่ทั่วโลกโดนอย่างนี้กันหมดโอเคแล้วก็ถือว่าแฟร์เราเข้าใจแต่สิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้เนี่ยคุณต้องทำให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันสินะฮะมาตรฐานยังไงก็คือมาตรฐานที่ว่าเวลาใครเข้าใครออกเนี่ยกักตัวก็ต้องกักตัวหมดคุณก็ต้องตรวจสอบเชื้อคุณก็ต้องแบบว่าเอาเข้ามาแม้กระทั่งผบ.ทบ.สหรัฐเขาเข้ามาคุณก็ต้อง ควรจะต้องกักตัวด้วยซ้ำเอาจริงๆอ่ะแต่ว่าถ้าจะไม่กักตัวคุณก็ต้องตรวจโรคตรวจอะไรอย่างดีอ่ะแล้วเขาก็มีกติกาที่เขียนว่า ต้องเป็นผู้อะไรอ่ะผู้ที่สามารถแบบ ได้รับการอะไรนะแบบตรวจโรคผ่านการตรวจโรคอย่างดีอย่างงู้นอย่างนี้แล้วถามว่าเนี่ยในรูปธรรมมันคืออะไรพอมันมีการแพร่เชื้อเกิดขึ้นพอมันมีการระบาดเกิดขึ้นอีกนะฮะ อ่ะผมจะพูดข้อต่อไปเลยคือแล้วอย่างนี้เราจะรอดกับไอ้ระลอก2ไหมเพื่อนๆที่มาฟังนะฮะช่วยคอมเมนต์กันหน่อยวันนี้มาฟังเยอะเฮ้ยฟังเยอะกว่ารีวิวหนังอีกนะฮะสงสัยเราต้องทำรีวิวอย่างนี้บ่อยๆแล้วรีวิวประเทศ <laughs> คุณไม่รีวิวหนังแล้วจะรีวิวประเทศอ่ะวันนี้นะฮะรีวิวรัฐบาลรีวิวกองทัพไทยนะฮะ เอาให้แม่งหมดเลยนะฮะคือมันต้องพูดแหละเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าจะไม่พูดแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าพ่นใน status อย่างเดียวมันไม่มันละอย่างนี้นะฮะ ออกมาซะหน่อยดีกว่านะ อ่ะเอาเป็นว่านะครับผมจะพูดอย่างนี้ละกันว่า ระลอก2เนี่ย มันมีโอกาสเกิดขึ้นสูงถามว่ารอดไหมรอดยาก ผมอยู่ที่ว่ามันเร็วหรือช้าแค่นั้นเองนะฮะเราเองเราก็ไม่อยากให้มัน เกิดขึ้นเร็วเกินไปจริงๆเราก็คิดอยู่ในใจแหละว่าระลอก2เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นนะแต่ว่า มันไม่นึกเหมือนกันนะว่ามันจะเร็วขนาดนี้นี่มันวันที่13กรกฎาคมนะฮะผมคิดว่า อย่างเก่งมันอาจจะแบบเกิดขึ้นเมื่อมีการเดินทางไปมาหาสู่กันมี travel bubble มีคนเข้าออกต่างประเทศในประเทศอะไรเงี้ยที่จะเข้าเข้าออกออกกันแล้วโอเคตรงนั้นมันอาจจะเกิดระลอก2ขึ้นซึ่งถ้ามันเปิดถึงตรงนั้นผมก็ว่ามันก็มาอยู่ดีนะครับแต่เผอิญว่า ในช่วง 2-3 วันนี้นะครับเรานะฮะแบบเห็นแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่ใช่แค่น่านฟ้าอย่างเดียวเป็นแค่ทางออกของเมืองไทยถูกไหมมันไม่ใช่แค่การบินสนามบินเท่านั้นมันยังมีไอ้พวกที่มันหลุดลอดออกมาจากไอ้พวกแบบชายแดนช่องทางธรรมชาติไอ้พวกที่คนไทยทั้งหลายมันจะหนีออกไปจากต่างประเทศนะที่จะหนีออกนอกประเทศทั้งหลายเนี่ยนะฮะถามว่าผมเคยไปถ่ายหนังที่สังคมนะฮะแล้วก็ผมก็พบเลยว่าไอ้ชายแดนที่มันจะข้ามจากไทยไปลาวเนี่ยอันนั้นก็แค่ส่วนเดียวนะมันง่ายมากเลยแค่คุณพายเรือข้ามไปข้ามมาก็ได้แล้วถูกป่ะคือจะเข้าตรงท่าเรือหรือไม่เข้าท่าเรือก็ได้อะแล้วแบบ ถามว่าตอนดึกๆคุณ พายข้ามไปข้ามมาอย่างเงี้ยมันก็ใครจะเห็นนะใครจะมาดูเจ้าหน้าที่คนไหนจะมาดูมันกว้างจะตายถูกป่ะครับมันโอ้โหมันง่ายจะตายที่จะเดินทางเข้ามาแล้วมันก็ควบคุมได้ยากจริงๆผมก็เลยคิดว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นแต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ มันน่าโมโหมากกว่านั้นเพราะว่า มันเกิดขึ้นเพราะความหละหลวมอ่ะของเจ้าหน้าที่รัฐไงของฝั่งที่เป็นเนี่ยจะรัฐบาลจะกองทัพที่พวกคุณโบยกันไปโบยกันมาก็แล้วแต่หรือว่าไอ้พรรครัฐบาลที่มันแบบว่ามามัวแต่แย่งแก่งแย่งตำแหน่งทั้งหลายเนี่ยนะฮะคือเอาจริงคือสิ่งที่คุณควรจะสนใจคือตรงนี้คือคุณควรจะต้อง มาควบคุมคือตอนนี้คุณได้อำนาจแล้วไงผมจะด่าคุณยังไงคุณก็ยังต้องอยู่ในเก้าอี้อยู่ดีถูกไหมฉะนั้นผมก็จะแนะนำวิธีการแก้ปัญหาด้วยเห็นไหมเนี่ยอันนี้ไม่รู้จะแก้ได้จริงๆหรือเปล่าแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันไม่ใช่วิธีที่ยากเลยนะแค่คุณกักตัวคนที่เข้ามาไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามกักตัว14วันเหมือนให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันน่ะ ได้ไหมอ่ะคือแค่ตรงนี้ก่อนเลยนะฮะส่วนไอ้ที่มันจะเข้ามาช่องธรรมชาติทั้งช่องอะไรทั้งหลายคุณก็ต้องให้ทหารของพวกคุณที่เอาเงินภาษีประชาชนทั้งหลายมาเนี่ย ไม่ใช่มัวแต่เอางบมาที่สวนสนามอ่ะเข้าใจป่ะคือเอาแบบว่าอย่างน้อยเนี่ยทำให้เขามี ลาดตระเวนหรือว่าดูช่องทางว่าโอเคก็เข้าใจว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่หลายคนก็พยายามจะช่วยกันดูแต่ว่าตอนนี้มันต้องทำให้จริงจังกว่าเดิมคือทำให้มันแบบว่าให้เห็นเลยว่าเฮ้ยตอนนี้เขาใครเข้าออกประเทศเนี่ยคุณต้องควบคุมเพราะตอนนี้คนที่โดนหนักสุดคือประชาชนไงแล้วสมมติถ้าเกิดอะไรขึ้นอีกทีประชาชนก็ต้องเดือดร้อนประชาชนก็จะต้องโดนอะไรอ่ะห้ามออกจากบ้านอย่างนี้เหรอก็ต้องแบบไปซื้อของที่เซเว่นอย่างนี้เหรอแล้วก็แบบกินข้าวแบบห้ามออกไปทำงานต้องแบบอย่างผมเนี่ยก็ดูหนังในโรงไม่ได้หรือว่าทำงานไม่ได้ออกกองไม่ได้นะครับ ธุรกิจมากมายจะต้องล้มหายตายจากซึ่งตอนนี้ก็เยอะแล้วไอ้พวกธุรกิจใหญ่ๆก็โดนไปด้วยเพราะค่าใช้จ่ายก็สูงถูกป่ะโรงแรมก็โดนถูกป่ะ มันก็เนี่ยแหละนี่มีคนเดี๋ยวขออนุญาตพูดตามคอมเมนต์นะที่น่ากลัวคือมีการบอกให้ชาวระยองตรวจไวรัสฟรี กลัวคนจะติดไวกลัวคนจะติดไวรัสจากการแห่แหนกันไปตรวจนี่แหละครับ ก็ต้องเนี่ยก็ต้องมีมาตรการเนี่ยคือ มาตรการของการเฝ้าระวังอะว่าสุดท้ายคุณจะควบคุมยังไงคุณจะมีวิธีการบอกเขายังไงไม่ใช่วันนี้คุณจะบอกว่า เนี่ยสบคก็บอกว่าโอเคมันมีการแพร่กระจายเชื้อแต่ไม่เป็นไรนะไม่ต้องไปโทษใครนะครับโอเคผมไม่รู้ว่าคุณจะโทษใครไม่โทษใครเว้ยแต่วันนี้คุณต้องบอกก่อนว่าห้างอะไรที่มันเป็นห้างที่ถูกแบบตอนเนี้ยที่คนคนนั้นไปอ่ะจะมีการแพร่กระจายเชื้อเปล่าอันนี้ไม่รู้ไงแต่ว่าห้างไหนที่เขาไปคอนโดไหนที่อีเด็กลูกทูตอยู่คุณต้องบอกสิครับเพราะว่าถ้าคุณไม่บอกเนี่ยเขาจะป้องกันตัวไงคุณมาบอกอย่างนี้แล้วห้างสรรพสินค้ามากมายในระยองคอนโดมากมายในกรุงเทพมหานครแล้วอย่างนี้โรงเรียนจะรู้ไหมว่าเขาจะต้องปิดหรือเปิดเทอมต่อไปที่ทำงานจะรู้ไหมย่านอโศกอย่างเงี้ยคนเยอะแยะชิบหายเลยใช่ไหมนะครับ โอ้โหแล้วอย่างนี้จะทำยังไงกันต่อไปใช่ไหมเราจะรู้ตัวยังไงกลายเป็นว่า หน้าที่กลายเป็นของประชาชนอย่างนี้เหรอที่จะต้องมากักตัว14วันทั้งกรุงเทพและระยองกักตัวห้ามไปไหนเลยนะฮะอยู่บ้านไปอีก14วันไม่ใช่แล้วนะฮะ ถามว่าล็อกดาวน์รอบ2อย่างนี้เหรอเฮ้ยไม่ใช่นะฮะแล้วอย่างนี้เราจะใช้ชีวิตกันยังไงต่อไป นะฮะ อ่ะต้องบอกก่อนว่าทำไมเราต้องออกมาพูดออกมาไลฟ์นะครับเพราะว่าเราก็ถือว่าเราเป็นประชาชนคนหนึ่งเหมือนกันแล้วผมก็เป็นคนทำสื่อในที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้ผมขออนุญาตสารภาพกับทุกคนเลยเนี่ยทุกคนที่มานั่งฟังผมตรงนี้นะครับผมจะบอกข่าวบางคนก็อาจจะรู้แล้วแต่ว่าบางคนที่ไม่เข้าใจผมจะบอกงี้ ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้รับการติดต่อนะจากผู้ใหญ่นะครับ กลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งนั่นแหละ มีอำนาจและอิทธิพลบางอย่างใน นั่นแหละสีคนมีสีเนี่ยนะฮะ ผมได้รับการติดต่อจากคนมีสีให้ทำหนังพรอพากันดานะครับคนมีสี แล้วโอเคมีงบประมาณมาให้ แล้วเราก็รู้ว่าปัญหาณวันนี้ที่คนไม่ศรัทธา กับนั่นแหละคนมีสีทั้งหลายเนี่ยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าพวกคุณเองหรือเปล่าวันนี้มันก็ทำให้เห็นแล้วว่าระบบมันเริ่มหย่อนยานเริ่มเปล่าตั้งแต่ต้นปีแล้วไอ้ที่ทหารจ่าคลั่งออกมายิงคนที่โคราชอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่ามันความหย่อนยานของระบบหรือเปล่าหรือว่ามีกลุ่มคนที่อะไรเขาไปเรียกร้องความยุติธรรมแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ เขาเรียกว่ายังไงแบบก็ไม่สามารถที่จะ เรียกร้องได้อาจจะโดนทำโทษเองหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะครับกลายเป็นว่าพวกเขาต้องมาเจอเรื่องแบบนี้หรือว่าเรื่องอุ้มหายเรื่องอะไรก็แล้วแต่โอ้โหมันเยอะไปหมดเลยอ่ะซึ่งอันนี้ก็ไม่บอกแล้วกันว่าจะโยงไม่โยงนะแต่ว่าพอเราเห็นภาพรวมมันเป็นแบบนี้แล้วเราก็รู้ตัวว่าเราอาจจะได้เป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ก็ได้นะเราอาจจะได้เงินน่ะเพื่อที่จะทำหนังพรอพากันดาเรื่องหนึ่งหรือ3เรื่อง4เรื่องให้กับคนกลุ่มนี้เนี่ย แล้วคนในประเทศจะเชื่อไหมในแง่ที่ว่าตอนนี้ประเทศมันเป็นอย่างนี้แล้วเราก็เห็นว่าปัญหาตั้งแต่สนามมวยยัน เคสเนี้ยวันเนี้ยไอ้เรื่องของเนี่ยไอ้ทหารอียิปต์ที่ออกมาเนี่ยก็มันก็มาจากกลุ่มคนก็ไม่หนีกันมากอ่ะแล้วอย่างนี้เราควรจะต้องเป็นกระบอกเสียงให้ใครเราจะเป็นกระบอกเสียงให้คนกลุ่มนึงหรือเราควรจะเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนวะนะฮะวันนี้เราคิดได้แล้วเรารู้สึกว่า เรายอมรับเงินก้อนนั้นไม่ได้จริงๆเราไม่อยากจะทำแบบนั้นเรารู้สึกว่าเราต้องเห็นปัญหาก่อนคือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เขาออกมาด่าหรือออกมาพูดเนี่ยนะฮะอย่างผมเองเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ชังชาติเว้ยไม่ได้ชังชาติทุกคนรักเมืองไทยผมเชื่อว่าเราทุกคนรักเมืองไทยกันทั้งนั้นแต่สิ่งที่เราต้องการพูดคือเราต้องการเอาปัญหามาพูดแล้วดูว่าคุณจะแก้ไขได้ไหมเพราะว่าวันนี้คือคุณอยู่ในหมวกไงคุณอยู่ในอำนาจเนี่ยเราไม่ได้มีอำนาจเนี่ยถูกป่ะคุณมีทั้งปืนคุณมีทั้งอำนาจคุณมีทั้ง อะไรหลายๆอย่างที่เอื้อให้กับคุณวันนี้ไม่ว่าเขาจะเลือกคุณมาหรือว่าคุณใช้วิธีการใดๆในการทำให้คุณได้อำนาจนั้นมาแต่วันนี้คุณอยู่ในอำนาจฉะนั้นคุณก็ต้องช่วยเหลือประชาชนคุณก็ต้องมองเห็นประชาชนอย่ามองข้ามเขาสิ อย่ามองข้ามเขาได้ไหมอ่ะ นะฮะ เราทำอะไรไม่ได้นอกจากมาเป็นกระบอกเสียงเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่แชร์ข่าวเราปล่อยให้ทุกอย่างนี้เกิดขึ้นต่อไปเราบอกโอเคไม่ต้องโทษใครเรา move on ต่อไปเราต้องใช้ชีวิตต่อไปแล้วก็คิดว่าโอเคพวกเขาจะ realize กับความผิดพลาดเหล่านี้โดยที่ไม่ต้องมีใครมาพูดตอกย้ำหรือที่บอกว่ามาย่ำนะฮะ เฮ้ยมันต้องพูดสิครับ คุณต่อให้คุณจะสำนึกแล้วถามว่าถ้าคุณสำนึกอ่ะผมว่าประเทศ6ปีที่ผ่านมาแม่งไม่แย่หรือต่ำตมขนาดนี้หรอก <laughs> จริงไหมถ้าจริงคุณช่วยกดไลค์กดแชร์กันไปหน่อยเด้นะ เรา ปล่อยแล้วเราก็ให้โอกาสเราอาจจะเรียกร้องบ้างอะไรบ้างแต่ว่านี่มัน6ปีแล้วนะ โควิดโอเคเป็นกันทั่วโลกแต่ว่าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมี มาตรฐานไม่เท่ากันมันมีความไม่เท่าเทียมบางอย่างเกิดขึ้นไงเราก็ต้องการให้คุณออกมาแก้ไขตรงนี้เราก็ต้องการให้คุณแบบ ทำให้มันเข้มๆเหมือนกับที่คุณเข้มกับประชาชนหน่อยอ่ะไม่ใช่สุดท้ายคุณก็มาเข้มกับคนไทยอีไม่รู้ตาสีตาสาอีโหนอีเหน่จะเดินทางจะอะไรต่ออะไรคุณโดนต้องมานั่งสแกนแอปไทยชนะถามหน่อยแล้วเอาง่ายๆแอปไทยชนะอ่ะ เนี่ยสแกนกันอยู่ทุกวันน่ะตอนเข้าห้างผมเนี่ยสแกนนะผมรู้ว่าบางคนไม่สแกนใช่ป่ะโอเคแต่เราอ่ะเราก็สแกนไงเราก็พยายามโอเคทำตามระบบรัฐใช่ไหม social distance เอยอะไรเอยเราก็ไม่ออกกองถ่ายเพราะเราก็เชื่อว่า เดี๋ยวเราช่วยกันก่อนทั้งนั้นที่ผมเองเนี่ยผมสูญเสียรายได้เยอะผมต้องมาอยู่บ้านผมต้องทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็พยายามช่วยเพราะเราก็อยากจะเป็นคนนึงเราออกไปเราใส่หน้ากากเราพยายามจะใช้ชีวิตด้วยการที่ว่าเราเฝ้าระวังกันอะไรอย่างงี้ถูกไหมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือกลายเป็นว่า นั่นไงปัญหามันไม่ได้มาจากพวกเราอีกแล้วอ่ะมันมาจากคนกลุ่มอื่นจากประเทศอื่นด้วยซ้ำอ่ะแล้วถ้าคุณไม่ปล่อยให้เขาเข้ามา มันจะหลุดรอดเข้ามาได้ยังไงอ่ะอย่างเงี้ยถูกป่ะมันอาจจะหลุดรอดเข้ามาได้แต่ว่ามันก็อาจจะช้าหน่อยแต่ว่าอันเนี้ยมันเห็นเลยว่ามัน VIP มันออกมามันกลายเป็นลูกทูตมันกลายเป็น ทหาร ต่างประเทศต้องมาฝึกนั่นฝึกนี่แล้วต้องไปจีนต้องไปอะไรอะไรนะฮะ เนี่ยเห็นไหม มันก็เห็นกันว่าสุดท้ายเนี่ยพอมันไม่ได้กักตัวมันไม่ได้ใช้กฎกติกาเดียวกัน อ้าวมันก็ เดือดร้อนกันหมดนะฮะ ระลอก2ผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็ รอดยากเหมือนกันอยู่ที่ว่ามันจะเร็วหรือช้านะฮะ ในความเห็นของผมคือตอนนี้อยากจะทำอะไรรีบทำกันเถอะพวกเรา อยากจะออกไปซื้อของอยากจะไปดูหนังอยากจะไปกินข้าว รีบทำเถอะตอนนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่า ดูทรงแล้วก็คงจะ ไม่นานเกินรอแน่ๆ แล้วต่างประเทศตอนนี้มันก็ใช่ว่าจะลดลงถูกป่ะอเมริกาตอนนี้มันยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยคนบราซิลเอยอะไรเอยนะฮะ แต่ว่า เราก็ภาวนาว่าไม่อยากให้มันหนักไปมากกว่านี้เราอยากจะให้มัน อยากให้มันอย่างน้อยใช้ชีวิตกันในประเทศแล้วออกไปมาไหนทำอะไรต่ออะไรได้ไปเรียนหนังสือได้ไปทำงานได้ไปถ่ายหนังทำอะไรต่างๆได้ใช่ไหม ก็เอาขอแค่นี้ก่อนแค่นี้มันก็เดือดร้อนมากอยู่แล้วถามว่าถ้าคุณล็อกดาวน์รอบ2พวกเราโอเคไหมล่ะ ทุกคนต้องอยู่กับบ้าน quarantine อีก14วันหรือว่าไปอีก60วันอย่างเงี้ยแล้วก็พวกเราใช้ชีวิตเดินห้างไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะครับหรือว่าไปไหนต่างจังหวัดเลยอะไรเลยไม่ได้ก็เจ๊งกันระนาวอีกรอบหนึ่งนะครับผมยังไม่รู้เลยว่าปลายปีนี้ มันจะ เจ๊งกันอีกมากแค่ไหนนะครับแต่ผมว่าถ้ามันยังเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราจะต้องล็อกดาวน์รอบ2เนี่ยผมว่าอีกหลายธุรกิจไม่น้อยที่จะเจ๊งนะครับแล้วผมพูดอีกเรื่องนึงก็คือว่าเฮ้ยไอ้ที่มึงเยียวยาเนี่ยคุณเยียวยาฟรีแลนซ์คุณเยียวยาคนทำงานคนอะไรทั้งหลายเนี่ยคุณไม่เยียวยาผู้ประกอบการเลยเหรอผมเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการนะแล้วก็อาจจะมีบริษัทไม่ได้ใหญ่มากแต่ผมได้รับผลกระทบเต็มๆเลยนะฮะกระทบหนักมากเลยกำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยมันจะไปรอดหรือเราจะลาตรงนี้เลยนะฮะคือเราเห็นแบบโอเคอาจจะมีเยียวยา 5,000 15,000 หรืออะไรต่างๆนะแต่มันกลายเป็นแบบต้องเยียวยาได้เฉพาะแบบ กลุ่มแบบพวกคนทำงานฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้ประกอบการที่เขาจะต้องจ่ายเงินค่านั่นค่านี่ต่างๆพวกเขาไม่ได้รายได้อะไรเลยอ่ะเขาไม่มีรายรับเลยด้วยซ้ำหรือว่าอาจจะแบบเพิ่งโงหัวกันขึ้นมาได้ตอนนี้นะครับแต่แน่นอนว่าพวกเราเดือดร้อนนะครับเดือดร้อนมากพวกคุณมองเห็นไหมแต่ว่ากลายเป็นว่าคุณยังเอาภาษีไปทำอะไรอีกเนี่ยเอาไปทำนั่นทำนี่ซึ่งเราก็เห็นอยู่ว่ามันไม่ work ทั้งนั้นเลยนะฮะสิ่งที่ควรจะดูกลับกลายเป็นว่าถูกมองข้ามไปสิ่งที่คุณไม่สนใจกลายเป็นว่าคุณเอา มาทำให้เป็นวาระสำคัญซะงั้นผมไม่พูดแล้วกันเรื่องอะไรเพราะว่าถ้าพูดเนี่ยโคตรเยอะแน่นอนนะครับก็เอาพูดรวมๆอย่างเงี้ยเผื่อใครได้มาดูนะก็ อย่างน้อยก็เอาไปบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าณตอนนี้เนี่ย ไอ้ที่ Twitter เนี่ยมันเกือบจะไปล้านทวิตแล้วด่าเนี่ยนะฮะ เฮ้ยมันไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายหรอกนะสำหรับการด่าเนี่ยนะฮะสิ่งที่มันเลวร้ายมากกว่านั้นคือการเพิกเฉยในสิ่งที่มันไม่โอเคแล้วคุณก็ปล่อยให้ความเพิกเฉยเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่มันทำร้ายเราบั่นทอนเราบั่นทอนภาพรวมของประเทศลงไปเรื่อยๆนะครับเราอาจจะได้ผลประโยชน์คุณบางกลุ่มอาจจะได้รับผลประโยชน์ แต่คนส่วนใหญ่กำลังจะตายอ่ะเราโอเคเหรอสุดท้ายมันก็ต้องโดนเราอยู่ดีแล้ววะสุดท้ายเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่ได้รับผลกระทบอยู่ดีแล้ววะถึงวันนั้นเราเดือดร้อนจริงๆเราจะมาบอกได้ไหมว่าการเมืองหรือว่าพวกบ้านเมืองหรือว่าเรื่องโรคระบาดมันไม่เกี่ยวกับเรา มันเกี่ยวทั้งนั้นแหละคุณ มันเกี่ยวมันเลี่ยงไม่ได้ ฉะนั้นมันคือ movement เดียวกัน movement ของโซเชียลวันนี้พวกเราต้องฟัง แล้วคนที่เป็นผู้ใหญ่ คนที่เป็นผู้ปกครองกับประเทศทั้งหลายเนี่ย ต้องฟังประชาชนเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มันไม่อดทนไม่ไหวแล้วอะเด็กๆที่เขาออกมาพูดทั้งหลายเนี่ยนะฮะอย่ามองว่าพวกเขาเป็นเด็กดิอย่ามองว่าพวกเขาคิดไม่เป็น หรือว่าถูกใครมาควบคุมอำนาจมาสั่งการมาอะไรทักษิณอย่างเงี้ยเหรอบูชิดเถอะไม่ใช่แล้วก้าวข้ามกันไม่ได้เราสักทีนึงนะฮะหรือพรรคสีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ คุณต้องเห็นแล้วว่าตอนนี้ปัญหาของคุณคือตัวคุณเองนะฮะ การใช้มาตรการต่างๆการควบคุมต่างๆนะฮะคุณต้องดูตัวเองได้แล้วว่าเฮ้ยณวันนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นปัญหาที่มันบานปลายขนาดนี้ต้นเหตุมันเพราะอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ไปด้วยเนาะ อย่าว่าเลยครับเพื่อนผมประกันสังคมยังไม่ได้เงินครบเลยนะเห็นไหมเนี่ยประกันสังคมเก็บอยู่ตลอดเนี่ยแล้วสุดท้ายมีปัญหาจริงก็จ่ายกันไม่ไหวนะฮะ เนี่ยเป็นปัญหาของประเทศทั้งนั้นเลยอ่ะ นะฮะเราก็ควรจะต้องดูว่าตอนนี้เราควรจะต้องสนับสนุนอะไรแล้วก็ไม่สนับสนุนอะไรผมเองผมรู้ว่าวันนี้ผมควร จะเป็นกระบอกเสียงให้กับใครนะครับและไม่เป็นกระบอกเสียงให้กับใครเพราะว่าผมทนไม่ไหวแล้วอ่ะผมทำเพราะประกันได้แล้วผมได้อะไรผมได้เงินมาเลี้ยงชีวิตแต่ผมกินเงินภาษีประชาชนภาษีประเทศและมันก็ไม่ได้ช่วยในระยะยาวจริงเพราะถามว่าคนเชื่อไหมคนก็ไม่เชื่ออยู่ดีเพราะว่าคุณเป็นอย่างนี้ไงเพราะคุณไม่แก้ไขตัวเองอ่ะแล้วเขาจะศรัทธาได้ยังไงล่ะถูกไหมคุณมัวแต่จะให้แบบทำหนังมาศรัทธามาอะไรต่ออะไรเฮ้ยสื่อเนี่ยทุกวันนี้คนเขาไม่โง่กันนะฮะเขาฉลาดกันแล้วยิ่งคุณไม่แถลงเนี่ยคนประชาชนก็จะต้องมาขุดคุยหาข้อมูลกันเองว่าไอ้พวกคนที่หลุดรอดมาเขาอยู่ไหนทำอะไรกลายเป็นหน้าที่ของประชาชนอีกแล้วเราต้องเป็นภาระของทุกอย่างเลยเราต้องมาลุยกันเองหมดเลยนะครับฉะนั้น ในฐานะคนแบบสื่อมวลชนทั้งหลายเราต้องช่วยกันอีกละนะฮะเราต้องช่วยกันเป็นพลังแล้วล่ะว่า อย่างน้อยเราจะไม่ปล่อยเราปล่อยไม่ได้ฮะเรื่องนี้เรื่องแบบนี้เราไม่ปล่อยบางคนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก็ปล่อยไปเถอะนู่นนี่นั่นให้โอกาสอะไรต่างๆเรื่องเราให้โอกาสกันมานานแล้วฉะนั้นวันนี้เราออกมาพูดเราอาจจะไม่ได้พูดเรื่องนี้บ่อยๆเราอาจจะรีวิวหนังผมอาจจะไปทำรีวิวหนังไปพูดเรื่องสาระอื่นๆอย่างเดียวก็ได้แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้แล้วเราต้องมาพูดปัญหาบ้างเพราะว่าถ้าเราไม่พูดปัญหาแปลว่าเราอาจจะยอมรับกับสภาพนั้นเราอาจจะยอมจำนนกับสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็อาจจะไม่ได้แบบได้รับการแก้ไขทันทีเพราะเขาก็คิดว่าโอเคไม่เป็นไรคนเหล่านี้เดี๋ยวเราก็แก้กันเองต่อไปแต่มันไม่ได้นะไงตอนนี้ มันสายเกินไปแล้วเดี๋ยวรู้ตัวอีกทีนึงมันจะระบาดเหมือนกับตอนที่อีเทวอนหรือออสเตรเลียหรืออะไรต่างๆที่มันเป็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ไงฉะนั้นวันนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันจะสายเกินไปหรือเปล่าด้วยซ้ำผมว่าพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมีแถลงการอะไรสักอย่างจากรัฐบาลแน่นอนนะฮะเพราะว่าเขาก็รู้ว่าวันนี้ประชาชนเดือดมากนะฮะแต่ว่า เราก็ได้แต่หวังว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็น case study ที่พวกคุณเนี่ยต้องใช้มาตรฐานเดียวกันสักทีหนึ่งเราไม่มีอำนาจเราทำอะไรไม่ได้เลยอะนะฮะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่ให้เราออกมาด่าเนี่ยผมขออนุญาตนะ fuck you นะฮะคนที่ออกมาพูดตรงนี้ด้วยไอคนที่บอกว่าเฮ้ยคุณอย่าเอาไปด่าเขาเลยคุณทำอะไรบ้างคุณออกไปใช้ชีวิตต่อไปยังคุณทำประโยชน์ดีๆเรื่องตัวเองยังอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย fuck you เหอะต้องด่าสิครับต้องด่าแล้วต้องพูดแล้วนะฮะ ถ้าคุณยังมัวแต่เชิดชูหรือว่ามัวแต่แบบ ลืมหูลืมตาแล้วไปรักศรัทธาในสิ่งที่มันไม่ได้เป็นความจริงอ่ะและคุณก็มัวแต่ศรัทธาศรัทธาศรัทธาโดยที่แบบคุณปิดหูปิดตาตัวเองไปหมดแล้วอ่ะประเทศมันจะชิบหายเพราะคนพวกนี้นั่นแหละนะฮะฉะนั้นออกมาพูดเลยถ้าเจอคนพวกนี้เนี่ยถ้ามันเกินเยียวยาจริงๆก็ unfriend แม่งไปเลยนะฮะคือแบบไม่ไหวจริงๆนะฮะคนแบบนี้คือเราต้อง มันต้อง มันถึงจุดหนึ่งอะเราต้องออกมาแสดงตัวแล้วล่ะแล้วเราก็จะต้องไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้ผ่านไปนะครับเอาละนะฮะผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับคิดว่าเดี๋ยวจะมากเกินพอดีนะครับก็ถือว่า เป็นการรีวิวครั้งแรกแบบสดๆนะครับรีวิวประเทศนะฮะ น่าจะอาจจะมีออกมาพูดบ้างหนึ่งเหมือนกันนะก่อนหน้านี้แต่ว่าอันนี้ก็ด้วยความอัดอั้นเนาะผมเชื่อว่าทุกคนอัดอั้นเหมือนกันมันจะออกมาเป็นระลอกเลยเดี๋ยวผมก็ว่าเดี๋ยวมันก็จะมีมากกว่านี้อีกที่ออกมาพรุ่งนี้แล้ววันต่อๆไปนะครับก็ขอให้ทุกคน เข้มแข็งนะครับสตรองกันไว้แล้วก็ออกไปไหนก็ใส่หน้ากากกันหน่อยแล้วกันช่วงนี้นะครับมันอาจจะยังแบบยังไม่ได้แพร่หลายอาจจะยังไม่ติดระลอก2วันนี้อาจจะยังไม่มาฉะนั้นใครที่ยังมีอะไรที่อยากจะทำอยากจะใช้ชีวิตยังไงก็คุณก็รีบซะนะครับรีบทำซะเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้าระลอก2แล้วเราต้องล็อกดาวน์เราต้องแบบต้องไม่สามารถตัดผมได้อีก 3-4 เดือนอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยก็จินตนาการไม่ออกไงเพราะว่าทุกวันนี้มันจะมีคนที่เริ่มจะอดตายแล้วนะครับแค่นี้มันก็ไม่ไหวแล้วออกจากงานประจำเอ่ยอะไรเอ่ยตอนนี้ทุกคนแบบ เริ่มที่จะ เขาเรียกว่าอะไรขนง่ายหน้าแข้งกำลังจะร่วงกันทีละราย2รายแล้วไม่สิบทีละ10ทีละ100รายแล้วด้วยซ้ำนะครับณวันนี้แล้วถ้าพวกเขายังปล่อยให้ประเทศเป็นอย่างนี้อยู่ก็คงมีเป็นพันๆหมื่นๆรายที่จะล้มหายตายจากไปกันไม่เกินปีนี้นะครับฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนเข้มแข็งนะครับแล้วก็ ติดตามข่าวสารบ้านเมืองอย่ามองข้ามในสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามแล้วก็อะไรที่มันควรอาจจะต้องมาพูดเนี่ยหรือว่าถ้ามันไม่โอเคเนี่ยด่าไปเถอะครับด่าไปเลยพูดไปเถอะนะฮะเพราะถ้าคุณไม่ออกมาพูดเนี่ยนี่แหละเหมือนที่ผมย้ำแล้วย้ำอีกเนี่ยนะครับแต่ว่าเรายังโอเคกับมันฉะนั้นอะไรที่มันไม่โอเคเราก็ต้องพูดว่ามันไม่โอเคนะครับเพื่อที่จะดูว่าหลังจากนี้เราจะแก้ไขยังไงหรือว่าดูช่วยกันจับตาดูว่าพวกเขาเหล่านั้นเขาจะแก้ไขยังไงนะครับแล้วถ้ามันไม่แก้ไขหรือว่าถ้ามัน บริหารต่อไปแล้วมันไม่ work ไม่ได้นะครับมันก็น่าคิดนะครับว่าต่อไปเนี่ยพวกเขาควรจะต้องอยู่ในอำนาจอยู่หรือเปล่าถามว่าคนที่จะลงไปถนนเนี่ยถ้าเขาไม่อดรนจนตรอกจริงๆเนี่ยเขาคงไม่ลงไปถนนหรอกเพราะว่ามันทั้งเหนื่อยทั้งลำบากทั้งกลัวด้วยว่าจะมีคนมายิงพวกเขาหรือเปล่ากลัวด้วยว่ามันจะแบบกระทบอะไรหรือเปล่าแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแบบนั้นเนี่ยคุณอย่าไปว่าเขาว่าทำไมพวกเขาต้องลงถนนทำไมพวกเขาต้องลงม็อบทำอะไรอย่างนั้นเพราะเขาเห็นไงว่าประเทศ movement ในแบบอำนาจเดิมๆมันไปไม่ได้ฉะนั้นโมเดลเดิมไม่ work โมเดลใหม่ก็ควรจะต้องคิดว่ามันควรจะต้องเป็นหรือเปล่านะครับฉะนั้นพวกคุณอยู่ในอำนาจคุณทำให้มันดีกว่านี้ได้ไหมช่วยด้วยนะครับจากประชาชนคนหนึ่งครับ BIG NAPAT นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไม่ได้หวังร้ายประสงค์ร้ายจะมาล้มล้างอะไรทั้งนั้นนะฮะเราพูดเพราะเราหวังดีกับประเทศเรารักชาตินะครับไม่ใช่ชังชาติรักชาติจริงต้องกล้าพูดข้อเสียของชาตินะครับต้องกล้าพูดในสิ่งที่มันมีปัญหาอยู่เพื่อที่จะได้ดูว่าเราจะแก้ปัญหากันยังไงแล้วก็เราจะได้จับตาดูพร้อมกันว่าพวกคุณที่มีอำนาจจะแก้ปัญหาได้ยังไงนะครับฝากด้วยครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ